แสงตะวันฉายยามเช้าอันสดใส พากิ่งใบไม้ต้องลมอุ่น และหยดน้ำค้างต่อความคลาคลายเติมความสดใสให้พื้นดิน
หลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งท่ามกลางความสับสนของการแสวงหาในประเทศเยอรมนี ดร.รูดอล์ฟ steiner ผู้ก่อตั้งสมาคมมนุษยปรัชญาได้เดินทางไปบรรยายที่โรงงานยาสูบวอลดอร์ฟแอสโตเรียเกี่ยวกับความต้องการในการปฏิรูปสังคม การเมือง เศรษฐกิจ และวิถีการดำเนินชีวิตในแนวทางใหม่ เมื่อการบรรยายสิ้นสุดลง คนงานคนหนึ่งได้เดินไปถามดร. steiner ว่าผมเห็นเป้าหมายที่คุณตั้งไว้ นั่นคือการคืนศักดิ์ศรีแห่งความเป็นมนุษย์กลับมาให้เรา แต่สำหรับพวกเรา มันคงสายไปเสียแล้ว คุณจะช่วยกรุณาทำอะไรบางอย่างให้กับลูกๆของเราได้ไหมครับ ในเดือนกันยายนคริสตศักราช 1919 โรงเรียนวอลดอร์ฟแห่งแรกจึงถือกำเนิดขึ้น ณ เมืองสตุตการ์ด ประเทศเยอรมนี ภายใต้ความร่วมมือร่วมใจของดร.รูดอล์ฟ steiner เอมิล โมล เจ้าของโรงงานยาสูบ และคณะครูจากหลากหลายสาขาอาชีพ ที่ต่างอุทิศตนให้กับการสร้างสรรค์โรงเรียนแห่งนี้ ให้เป็นโรงเรียนที่มีอิสระในการบริหารจัดการ ให้เป็นชุมชนเล็กๆ ที่ทุกคนมีบทบาทในการกำหนดทิศทางของชุมชน จากก้าวย่างแรกในวันนั้น 90 ปีที่ผ่านมา การศึกษาแนววอลดอร์ฟได้ขยายตัวไปยังประเทศต่างๆทั่วโลกท่ามกลางกระแสการเปลี่ยนแปลงในสังคมโลก การศึกษาแนววอลดอร์ฟได้เข้ามามีบทบาทเยียวยาสังคมในช่วงเวลาที่ผ่านมา การล่มสลายของสหภาพโซเวียต ซึ่งนำไปสู่การเติบโตทางเสรีภาพของยุโรปตะวันออก การเปิดประเทศของจีน การแสวงหาสันติร่วมกันระหว่างชาวปาเลสไตน์และอิสราเอล แม้แต่ในดินแดนที่แห้งแล้งอย่างแอฟริกา รวมทั้งประเทศไทยของเรา การเติบโตของโรงเรียนแนววอลดอร์ฟทั่วโลกย่อมบ่งบอกถึงบางสิ่งที่มนุษย์ในยุคสมัยของเราต่างแสวงหาร่วมกัน อะไรเล่าที่ขาดหายไปในวิถีชีวิตของมนุษย์ในโลกปัจจุบัน สายใยระหว่างมนุษย์กับมนุษย์และมนุษย์กับธรรมชาติดูห่างไกลกันมากขึ้นทุกที ความเจริญทางวัตถุอันก้าวล้ำก้าวไปจนก่อให้เกิดความป่วยไข้ทั้งทางกายและทางจิตต่อมนุษย์และสรรพชีวิตร่วมโลก
ในช่วงระยะหลังๆนี่คือ พัฒนาการของโลกเนี่ยมันเคลื่อนไปสู่ ของขั้วทางวัตถุนิยมนะฮะดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในมนุษยชาติก็คือว่า มันมีบางสิ่งบางอย่างขาดหายไปนะฮะ เรื่องราวทางจิตวิญญาณหรือความรู้สึกทางจิตวิญญาณอะไรเนี่ยขาดหายไป คนเนี่ย อาจจะบอกว่า คุณค่าของความเป็นคนอ่ะซึ่งมีมิติ ทางจิตวิญญาณเนี่ย มันขาดหายไปมีเหลือแต่ คุณค่าทางวัตถุ นั้นผลที่เกิดขึ้นคือถ้าจะว่าไปเรามองออกไปโดยรอบๆเนี่ยมนุษยชาติต่างก็ จะแสวงหาคำตอบทางจิตวิญญาณกันนะฮะ เราจะเห็นได้ว่ามันมีกระแสของการเคลื่อนไหว ของการกลับเข้าไปสู่ ภูมิปัญญาดั้งเดิมเมื่อไหร่ที่ให้ความสำคัญกับทางจิตวิญญาณ กันมากขึ้น ผมว่าการศึกษาวอลดอร์ฟก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะส่วนหนึ่งของคำตอบอันนั้น
หลักสูตรการศึกษาแนววอลดอร์ฟเป็นไปเพื่อสร้างสมดุลให้กับมนุษย์ทั้งการพัฒนาด้านร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณรวมถึงทักษะอื่นๆที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมและให้เขามีพลังแห่งการเรียนรู้ไปตลอดชีวิต หลักสูตรในวัยเด็กนั้นมุ่งเน้นความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับโลกธรรมชาติทั้งแร่ธาตุพืชและสัตว์ ในวัยมัธยมพวกเขาจะได้เรียนรู้เรื่องราวของมนุษย์แต่ละยุคสมัยซึ่งมีส่วนสร้างประวัติศาสตร์และวิวัฒนาการของโลกจนถึงปัจจุบัน ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับมนุษย์หรือมนุษยปรัชญาที่ดร.รูดอล์ฟ steiner ได้มอบแนวทางไว้เป็นรากฐานของหลักสูตรในโรงเรียนวอลดอร์ฟ เป็นการศึกษาที่สอดคล้องกับพัฒนาการของมนุษย์ในแต่ละช่วงวัย นับแต่แรกเกิดจนถึง7 ขวบหรือวัยแห่งฟันน้ำนมร่างกายของมนุษย์เจริญเติบโตอย่างรวดเร็วที่สุดในช่วงชีวิตของเขา เด็กๆไม่ได้อยู่ในโลกของความคิดเชิงเหตุผล ตรงข้ามกับผู้ใหญ่ เขาอยู่ในโลกแห่งการลงมือทำ การเคลื่อนไหว และใช้ร่างกายทุกส่วนสำรวจโลกที่เขาเพิ่งมาถึง ห้องอนุบาลในโรงเรียนวอลดอร์ฟจึงเปรียบเสมือนบ้านอันอบอุ่น บ้านที่เขาจะได้เรียนรู้จังหวะของวันเวลาบนโลก ผ่านกิจวัตรประจำวัน ผ่านการเล่นตามจินตนาการ ระหว่างมนุษย์กับมนุษย์ และมนุษย์กับธรรมชาติ ประสบการณ์เหล่านี้มีคุณครูผู้ทำหน้าที่เสมือนแม่พิมพ์ พิมพ์แบบอย่างที่ดีงามสู่เด็กๆ เด็กในวัยนี้จะซึมซับทุกการกระทำ ทุกความรู้สึกของผู้ใหญ่รอบข้าง และเรียนรู้โลกด้วยการทำตามสิ่งแวดล้อมรอบตัวเขา
คิดว่าคุณครูเนี่ยน่าจะเป็นคุณแม่คนที่สองของเรา เราก็คงจะปฏิบัติตัวเหมือนกับเป็นแม่ของเด็กๆ ที่อยู่ในห้องเรียน ถ้าเราอยากจะได้ลูกที่ดี ตัวเราเองเนี่ยเราต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกด้วย อย่างเช่น เราอยากให้ลูกรู้จักการเก็บรองเท้า ตัวเราเองเราก็ต้องรู้จักที่จะเก็บรองเท้าให้เข้าที่เข้าทาง โดยที่ไม่ต้องไปบอกเด็กๆว่าลูกต้องเก็บรองเท้านะ ลูกต้องเก็บตรงนั้น เก็บมาใส่ตรงนี้นะ เราไม่จำเป็นต้องบอกอย่างนั้น เพียงแต่ว่าเราทำให้ลูกดู เป็นแม่ที่เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูก
7 ปีแรกของชีวิตมนุษย์เป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด เป็นเสมือนรากฐานอันมั่นคงของชีวิตที่จะสร้างร่างกายที่แข็งแรง จิตใจที่เบิกบาน มุ่งมั่นในการทำสิ่งต่างๆในชีวิต และจิตใจที่มีความรัก ความศรัทธา ในความดีงามของโลก ช่วงที่2ของชีวิตจากอายุ 7 ปีถึง 14 ปี การงอกของฟันแท้เป็นสัญญาณแห่งการเปลี่ยนแปลงทั้งทางร่างกายและจิตใจ ปอด หัวใจ และระบบการไหลเวียนโลหิตจะเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วในวัยนี้ ความเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนี้มีผลต่อการตื่นขึ้นของความรู้สึกภายใน พลังแห่งการเรียนรู้ในเชิงเลียนแบบทำตามค่อยๆจางหายไป พลังแห่งการเรียนรู้โลกผ่านความรู้สึกภายในเริ่มเข้ามาแทนที่ ศิลปะจึงเข้ามามีบทบาทอย่างมากในช่วงวัยนี้ เพราะศิลปะทำงานกับความรู้สึกของมนุษย์ และความรู้สึกมีผลต่อการหายใจของเรา ครูในช่วงเวลานี้จึงทำหน้าที่เสมือนศิลปิน ผู้ชุบชีวิตชีวาให้กับทุกวิชาที่เด็กๆกระหายใคร่รู้
เขากำลังจะเข้ามาสู่ โลกที่เราอยู่ เขาเริ่มจะมองเห็นแต่ว่าเขายังไม่รู้ว่าจะทำยังไง ครูประถมก็จะเริ่มตั้งแต่เริ่มว่าเราจะต้องดูแลตัวเราเองยังไง ดูแลเพื่อนยังไง เวลาที่เขา ยังจะมาแปรงฟันหรือจะมาล้างจานเนี่ยขั้นตอนมันเป็นยังไง ทุกอย่างเนี่ยแสดงให้เขาดู แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาจะทำตามของเขาได้ เขาจะรู้ว่าต้องดูแลยังไง ต้องเก็บของเล่นยังไง เวลาที่จะมาแปรงฟัน เวลาที่จะต้องมารอเพื่อนเข้าแถวต้องรอกันยังไง หรือกระทั่งเวลาเราเริ่มเข้ามาเรียนเลขเนี่ยการนับเป็นยังไง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ดูเหมือนเด็กๆจะนับได้ แต่ว่าถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยเด็กหลายคนการนับกับการขยับสิ่งต่างๆเนี่ยไม่สัมพันธ์กัน แต่ว่า เขาก็จะเริ่มเรียนรู้ว่านี่คือ1นี่คือ2นี่คือ3 ก็ค่อยๆพากันตามลำดับไป
เราไม่ได้ส่งเสริมความสามารถทางสติปัญญาเท่านั้นเราก็ยังคงดูแลแล้วก็หล่อเลี้ยงเรื่องจิตใจแล้วก็เรื่องความมุ่งมั่นในเชิงบวกให้กับเด็กด้วยสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งของครูเนี่ยครูก็จะต้องปลูกฝังความรักความชื่นชมต่อความงามที่อยู่รอบๆตัวด้วยไม่ว่าจะเป็นระเบียบวินัยในชั้นเรียนความสะอาดของห้องเรียนหรือว่าลิ้นชักของเด็กที่สะอาดสะอ้านแล้วก็จัดวางอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย กระดานดำที่สวยงามก็เป็นส่วนหนึ่งของความงามที่เราพูดถึงนี้ด้วย
มีไม้กระดาน ตกแต่งใจเข้าไป มีเสาต้นใหญ่ตัดเอาตามต้องการ
<laughs>
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
บทเรียนที่มีชีวิตชีวาเนี่ยเราก็จะไม่สอนเฉพาะเนื้อหาสาระที่มันมาจากบทเรียนเท่านั้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะนำมาเนี่ยก็ครูก็จะเป็นเหมือนกับเป็นศิลปิน เป็นผู้ที่ ทำการสอนอย่างมีศิลปะ คือใช้ไม่ว่าจะเป็นเพลงเป็นกลอน หรือเป็นการเต้นรำหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่จะมาเชื่อมโยงในบทเรียน อย่างเช่นตอนนี้เราเรียนเรื่องอียิปต์กันเนี่ยในชั้นป.5 เราก็จะมีทั้งวาดภาพ เรื่องราวเกี่ยวกับตำนานของอียิปต์แล้วก็มีการวาดแผนที่ของอียิปต์หลังจากนั้นเนี่ยพอถึงชั่วโมงสีน้ำเราก็ให้เด็กได้ใช้สีน้ำ ทำการระบายแผนที่ของอียิปต์ซึ่ง สิ่งต่างๆที่เอามาเชื่อมโยง ในบทเรียนได้ ทุกอย่างเนี่ยก็สามารถจะดึงมาใช้ให้มากที่สุดเพื่อให้บทเรียนมันมีชีวิตมีสีสันให้เด็กรู้สึกว่าเขาเชื่อมโยงกับบทเรียนได้ไม่ใช่ว่าเป็นข้อมูลแห้งๆเท่านั้น
เมื่อเด็กย่างเข้าสู่วัยรุ่น หรือในช่วงวัย 14 ปีถึง 21 ปี ความเปลี่ยนแปลงทางร่างกายและจิตใจได้มาถึงอีกครั้ง ในทางร่างกาย พวกเขาก้าวสู่วัยเจริญพันธุ์ ขณะเดียวกัน ระบบประสาทก็เติบโตเต็มที่ การตื่นขึ้นของความคิดเชิงเหตุผล พลังแห่งการวิพากษ์วิจารณ์ บ่งบอกถึงการตื่นขึ้นของตัวตนที่แท้จริง บทบาทของครูสำหรับเด็กในวัยนี้ จึงเป็นเสมือนที่ปรึกษา เดินคู่ไปกับเขา เพื่อช่วยสร้างสมดุลระหว่าง ความต้องการอิสระในฐานะมนุษย์ และความรับผิดชอบในฐานะสมาชิกของสังคม
จริงๆแล้วในช่วงวัยรุ่นเนี่ยเขาต้องการที่จะเป็นอิสระของตัวเองเขาต้องการที่จะยืนด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นในแง่นี้เนี่ยในโรงเรียนวอลดอร์ฟทั่วๆไปนี้นะ ครูเนี่ยมีฐานะเหมือนกับเป็นที่ปรึกษาคอยให้คำแนะนำคอยชี้นำหรือเหมือนกับ เป็นเพื่อนที่มีประสบการณ์กว่าถึงที่สุดแล้วคนที่จะตัดสินใจว่าจะกระทำหรือไม่กระทำนั้นก็คือตัวเขาเท่านั้นซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงจะต้องอาศัยพื้นฐานของการที่เราปูมาไว้ตั้งแต่แรกเพื่อว่า เขาจะสามารถตัดสินใจเลือกในสิ่งที่ดีๆได้ครับ ในฐานะของ กระบวนการเรียนรู้เนี่ยสิ่งที่เด็กเมื่อเด็กเขาเรียนเนี่ยเขาจะต้องตระหนักรู้ว่า ไอ้ที่เขาไปเรียนเนี่ยมันสามารถเอาไป ทำอะไรได้นะแล้วเขาจะเห็นคุณ